โอ้โห ซื้อ gamepass เองราคาโคตรแพง
โอ้โห ไอ้น้องพลาดแล้ว นี่ร้าน Panjo รับกด gamepass rate 6.5 นะ ถูกกว่าซื้อแบบตรงๆเนี่ยเกือบ 3 เท่าเลยนะน้อง แถมเป็น Robux แท้ด้วยนะน้อง แล้วก็เขาก็มีเติม Robux แบบกลุ่มด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดก็กดลิงก์ใต้คำบรรยายคลิปได้เลยครับทุกคนเอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาล่าคนใช้ฮาคารินะ ซึ่งเซิร์ฟธรรมดาตอนนี้ฮาคาริแม่งเต็มไปหมดเลยทุกคน คือตัวเลือดร่างติดสามารถเจาะอาณาเขตฮาคาริได้ทุกคน เนี่ยอันนี้ฮาคาริฮาคาริเอ้ยอาณาเขตฮาคาริโดนกูเจาะแตกหนึ่งลายไอ้นี่ ยุ่งเขาไปทั่วมึง เก็บมึงด้วยไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยฮาคาริไปอีกตัวนึงเว้ย จังหวะนี้ ไม่โดนใครเลย <laughs> เนี่ยเขาเล่นฮาคาริเป็นฟาร์มตีอยู่เว้ยกูไม่ให้กูแย่งบัตรก่อน เฮ้ย 0.2 เหี้ยเกือบตาย <laughs> เกือบตายทุกคนโดน 0.2 แขนจัด เฮ้ยฮาคาริกลางอีกแล้วเฮ้ย กูเข้าไปฆ่ามันก่อนกูเข้าไปฆ่าเลย นี่เจ้าของอาณาเขตเจอตัวแล้ว ไม่ให้ต้องไม่ให้มันได้แจ็คพอตทุกคน นี่กูขัดขวาง จะเคาน์เตอร์มึง เออ โดน อย่าไม่ โอ้ได้ครั้งแรกด้วย เรียบร้อยได้ตีแล้วทุกคนติดเจาะอาณาเขตนี้ก่อนอาณาเขตฮาคาริ เรียบร้อยแตกอดได้ครับอดได้แจ็คพอตนี่ไอ้นี่อาณาเขตนี้ต่อทุกคนต้องรอ skill cooldown ก่อนเจาะอาณาเขตนี้ก่อน เรียบร้อยแตกอาณาเขตใครไม่รู้เจาะแตกไปก่อนแล้ว โอ้ย โอ้ยแรงจัดแรงจัดมาดิมาดิมาดิขัดแม่งทุกอย่าง หมด ulti หมด <laughs> เคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์อะไร โอ้1 2 3โอเคได้ นี่ไง <laughs> ทำไปห้าใส่แม่งเต็มโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ตีแล้วเว้ยซึ่งก็รอหาคนกลางเขตฮาคารินะจะได้เจาะอาณาเขตมันให้แตกเลยเผื่อใครยังไม่รู้นะว่า ulti ตัวนี้เนี่ย skill หนึ่งถ้ากดใช้เลือดด้วยอ่ะแม่งแบบเหมือนมึงยิงปืนใส่อาณาเขตอ่ะใช้ใส่คนก็แรงเหมือนกันนะ damage ครึ่งหลอดยิงใช้ใส่อาณาเขตก็คืออาณาเขตแม่งพังเลยแต่ผมจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่เล่นฮาคารินะแต่เซิร์ฟนี้เนี่ยฮาคาริมันเยอะเกินไปละกูแบบกูไอ้นี่เลยแก้ทางแม่ง <laughs> เจาะอาณาเขตมันแตกแทน อ้าวเสียงกลางอาณาเขตอย่างนี้ใช่แน่นอนครับ ดูกูเจาะแน่มึง เรียบร้อย <laughs> งงยิงงงอาณาเขตแตกเลยจริงๆขอแค่อาณาเขตเขาแตกแบบเขาก็อดได้แจ็คพอตต่อเนื่องแล้วครับทุกคน เฮ้ยอ้าวต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา เรียบร้อยต่อหน้าต่อตามึงงงงว้า <laughs> โดนกูเฮ้ย เอาอะไรวะน่ะ เดี๋ยวช่วยเจาะให้อ่ะ เรียบร้อยแตกละนี่คุณโคตรโกงไงถ้าเจาะแม่ง อุ้ยเพิ่มเยอะอยู่เยอะอยู่อ้าวอ้าวอ้าวฮาคารินี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย อะไรไม่ฟาร์มเฮ้ย เฮ้ย อ้าวก็ดีแล้วทุกคนมา เอาแม่งให้ตายเลยขนาดนี้ เรียบร้อยโอ้โหคิดได้ไงว่ามีสุกุนะในอาณาเขตตัวเอง ฟาร์มตีก่อนทุกคนบอกเลยคลิปนี้มันโคตรสนุกแน่นอนไล่เจาะแม่งทุกอาณาเขต ไม่ต้องฮาคาริหรอกเจาะแม่งทุกอย่างเลย เจ็บจัดเจ็บจัด เจ็บจัดเลยเจ็บจัดโอ้ยังโดน สวยโอ้โหได้ติมาครึ่งหลอด นี่ครับผมอ้าวเป็นเฟรมเนี่ยกูสบายเลยอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มัวจัดโอ้ยใครป่าหิมะโดนกูเนี่ย โอ้ฮะ อ้าวเฮ้ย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  เนี่ยตอนนี้ผมหาเป้าหมายอยู่ทุกคน นั่นซึ่งเนี่ยฮาคาริเจอตัวอ้าวต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตามึง เรียบร้อยจบ <laughs> skill เดียวทุกคน skill เดียวธรรมดาเคแตกแม่งร้องไอติไม่ได้เล่นเลยลังกระดาษกลางได้ไปถึง10 วิในเขตกูแตกก็เฮ้ย ยิงแม่งเกือบตายอ้าวตายเลยเหี้ย อ้าวไอ้นี่ชอบหาเรื่องไปทั่วมึงไอ้สัตว์ โอเคตายละ อย่ามาขัดอย่ามาขัดไอ้น้องอย่ามาขัดอย่ามาขัดนี่เรียบร้อยจริงด้วยแตกเลย <laughs> อดได้ไอ้นี่อดได้ จะแตกก็จะแตกก็เรียบร้อยอดอดเออดอีกแล้วไอ้ตัวดำนี่ก็อดได้แจ็คพอตในจังหวะนี้ผมก็รอนะนี่ได้แล้วตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนถ้าผมอยู่ในอาเขตเขาผมเจาะอาเขตเขาไม่ได้นะทุกคน <laughs> ถ้าผมสังเกตนะทุกคนเซิร์ฟนี้ไม่มีใครเล่นฮาคารีแล้วอ่ะ <laughs> ก็จะเจาะอาณาเขตก็ได้แล้วทีนี้ อ๋อเฮ้ยอาณาเขตทนายก็เจาะได้นะทุกคน กูเจาะอาณาเขตทนายด้วยเลย เรียบร้อยครับอดเอ้ย <laughs> อันนี้อดอีกแล้ว <laughs> รู้ตัวการเหรอรู้ตัวการเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่เซิร์ฟใหม่แล้วนะถ้าที่ผมสังเกตเนี่ยก็มีคนเล่นฮาคาริอยู่หนึ่งคนแล้วก็จะมีคนเล่นตัวอะไรวะทนายอยู่หนึ่งคนนะซึ่งผมก็สามารถเจาะอาณาเขตเขาได้สบายเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียงโคตรชัดเจนทุกคน อย่างนี้ต้องเอาสักหน่อย ขอเจาะลูกโป่งหน่อย เรียบร้อย แตกแตกเจ้าของอาณาเขตใครวะอ๋อเสื้อดำเสื้อดำ กดได้แจ็คพอตก็ทุกคนงงไงงงอาณาเขตแตก เฮ้ย เฮ้ยเจอคนนี้เจอคนทุกคนนี่คนนี้ใกล้ตาย เล่น ulti ฮาคาริ <laughs> ตัวขาดครึ่งเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยได้ตีเยอะได้ตีเยอะ โอ้โหแต่อาณาเขตไม่แตกนะทุกคนอาณาเขตทนายซะด้วยโอ้โหแข็งจัดทีนี้ไม่มีอันติ เฮ้ยจะแตกก็อาณาเขตเรียบร้อยอาณาเขตเฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อันตราย <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วทุกคนเกือบตายนะเฮ้ยอ้าวเอาพังเลยพังเลยเอามันจะเข้าไป <laughs> มันจะเข้าไปทำไมเฮ้ยโอเคอาณาเขตแตกก่อนโอ้ยนี่เกือบตาย อุ้ยอุ้ย ตอนนี้ก็หาเป้าหมายรายต่อไปนะทุกคน ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะนัวเลย เกรียนสักหน่อยเกรียนสักหน่อย อ๋อ ไอหัวแตงโมที่โดนขัดหลายรอบแล้วแขนจัดแขนเซิร์ฟนี้ furry เต็มไปหมดเลยทุกคนเนี่ยมีทั้งอะไรเนี่ยโอ้โหฉลามมีกระต่าย <laughs> มีจิ้งจอก <laughs> มีอะไรอีกอะไอ้นี่มันเป็นหมามันก็กระต่ายอีกตัวหนึ่งโอ้โหเซิร์ฟนี้มันอะไรรวมสารพัดสัตว์เฮ้ยอะไรเขียวขาวก็ไกลนั่นคืออะไรคืออะไรเห็นนะเห็นแล้วกูเห็นแล้วทันบอกว่าทันบอกว่า อย่าเพิ่งได้แจ็คพอตอย่าเพิ่งได้แจ็คพอต ยิง เรียบร้อยโอดอีกแล้ว น่าสงสารครับผม อ๋อ
What the dog doing?
อะไรมั่วจัดมั่วจัด สงสัยผมเป็นระเบิดอาณาเขตมันบ่อยแล้วทุกคน <laughs> แค้น นี่ไงตัวเลือดโกงแล้วเว้ย เจ็บจัดแล้วก็ยิงซ้ำหนึ่งที กลางอาณาเขตดิกลางอาณาเขตดิ กลางอาณาเขตตายแล้วบอกเลย อุ้ยเคาน์เตอร์ได้แต่ก็ยังโดนอยู่ดี เฮ้ยตีทั้งหมดฟาร์มตีฟาร์มตี โอ้โหโดนขัดก่อนอ่ะทุกคนดู มึง เฮ้ยเจอคนเล่นฮาคาริหนึ่งลาย ติดตามเฮ้ย ซื้อน้ำซื้อน้ำนี่กูแย่งน้ำแดกกูแย่งน้ำแดกกูแย่งน้ำแดกเลย <laughs> เสีย5 บาทฟรี คนเล่นฮาคาริแม่งแทบไม่มีแล้วทุกคน ก็เล่นตัวอื่นกันหมดแล้วนะ <laughs> ดูผมเจาะทีผมไปเล่นตัวอื่นกันหมดเลย อ้าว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  เจาะเขตสุขุนะก็ได้วะ อุ้ยโดนเจ้าของด้วย ยิงทำมีห้าใส่เรียบร้อย โอ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> มันจะตายแล้วโอเคไม่เป็นไรช่วยเจาะแล้วกันหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยมึง <laughs> แจ็คพอตก็ไม่ได้มันก็จะตายได้ด้วย ฮอปไปโฮ ไม่ไง3 ตัว โอเคได้เยอะอยู่ <laughs> ไอ้นี่เปิดติมึงก็ไม่อยู่กูเห็น มึงเอาไว้ตาย เรียบร้อย โอ้มันกระเด็นโคตรไกลเลย โอ้ ว้าวโดนงูอีกกู เจ้าตาย ผมเกือบตายทุกคน โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้เจาะลูกโป่งไปประมาณ10กว่าลูกนะนี่เจาะไข่แดงใครที่อยากแก้ทางตัวฮาคาริเนี่ยก็ใช้มโหฬารการแล้วก็ตัวเลือดก็ได้นะครับทุกคนนี่ไม่ให้มันได้แจ็คพอตนะซึ่งคลิปในวันนี้ก็สนุกพอควรนะทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครั้งใหม่ครับทุกคน